สวัสดีครับวันนี้อยู่บ้านลุงพลนะครับ
ครับ
เบิ้งแหน่ลุงพล
ทำอะไรครับ
เล่าเอสทุกอย่างเลยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
ครับมาทำอะไรครับ
นาน สักหน่อยเล่าว่างๆถ้าเล่าว่างแล้วเราไปเอ็ดร้านซอยผมอยู่
ครับ ขอให้บอกครับ
<laughs> ฮะ
ขอให้บอกครับ
โอเคครับขอบคุณครับโอเคบรบกวนเพื่อนครับ อันนี้โอเคนี่ครับสุดหล่อครับแห่งบ้านกกตูมครับ แม่นบอก
แมนแมน
แม่นครับ วันนี้อ่าช่วงนี้ ลุงพลกำลังปรับพื้นที่นะครับอ่าก็เลยขยับร้าน หรือร้านเก่าออกก่อนครับอืมหรือหรือร้านเก่าออกก่อนเพื่อที่จะถมที่ ถมที่ ถมที่ให้เต็มหมดจะได้ทำเป็นกิจจลักษณะครับจะได้เป็นมาตรฐานอืมแล้วก็ไอ้นี่ ให้ นะครับลุงพลสุดยอดเลย ลุงพลแข็งแรงนะครับนี่ นี่ขนาด ไม่ได้พักผ่อนนะครับเนี่ยถ้าพักผ่อนจะขนาดไหน แม่นบอก ยกสองนิ้วเนี่ย เออ นี่นะถ้าเพิ่นวางนะไม่ เอาพักแก้วขึ้นทำผาแอ้งเนี่ยลุงพล หามผู้เดียวยังได้เลยเนี่ย แม่ค้าคนบ้านไหน โอ้ บอแม่นะมาแม่ค้าคิดตัวกันเด้อวันนี้นะ แม่ค้าที่บ้านเลยนี่ บ้านบ้านตุนบ้านกบุญแม่ค้า
โอ้ยคนยาง ไปแล้ว
ไปแล้ว
ฝากวันนี้
โอเคครับ
อันนี้ฝากช่องบ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel ด้วยนะจ๊ะนี่ช่องใหม่จ้า
ภูหินเหล็กไฟ Channel ครับ ครับของบ้านกกอกเอง
ของบ้านกกอก
เอ่อของคนบ้านกกอกเอง
ของคนบ้านกกอกเองใช่ไหม
แมนบ้านเฮาเอง
บ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel
แมนครับฟ้าผู้ไทยก็ได้บัดนี้ <laughs> จ้าขอบคุณครับ
ฝากติดตามด้วยนะจ้า
นะ เอา
เอาคุณแม่
ไปเลย
ถ่ายกับลูกพีชให้หนูหน่อยนี่
ถ้าถ้า
อ้าว
ฝากหน่อยครับ เอฟ ซี จากไหนครับนี่
จากกาฬสินธุ์
จากกาฬสินธุ์ครับ
ค่ะ
อันนี้ป้าถอนนะครับ ฝากติดตามเลยเด้อสองบ้านกอกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel
ฝากช่องเลยนะคะเด้ออะไรนะภู
บ้านกอกกอก
บ้านกกอกภู
ภูหินเหล็กไฟ
ภูหินเหล็กไฟนะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาแล้วก็ยังสวยเลยเนาะ พระแก้วมรกตครับ
ที่สอง
อันนี้เจวินะครับแห่งบ้านกกอกน้องสาว ป้าถอนตอนนี้กำลังจดหวยนะครับมีอะไรว่าสิบสองสิบสามสิบสี่
สั่งเรือ
สิบห้าจริงๆแล้วเป็นวันที่นะครับเขาวางเขาวางแผนว่าสามสี่วันนี้จะทำอะไร จริงๆเขาลงไว้ว่าเขาวันที่สิบสองขายได้แปดตัว เอ่อวันที่สิบสามขายได้ยี่สิบห้าตัว สั่งทางออนไลน์อีกสามสิบเจ็ดตัวโอ้โห สุดยอดเลยครับ นี่คือน้องสาวป้าถอนนะครับ น้องสาวคนเล็กสุด ครับสวัสดีครับใครมาบ้านลุงพลรวยทุกคนนะครับนี่
นี่ครับนี่
อ่ะอันนั้นนะอีกป้ายหนึ่งครับ
นี่กรีดกระดิกกรีด
อ๋อคิดคิดลุงพลครับผม เอฟ ซี จากไหนครับผม มาจากไหนครับผม
สกลครับสกล
สสกลนครครับผม
ครับมาทุกคนรวยทุกคน
มาทุกคนรวยทุกคน โอเคครับขอบคุณครับ มาก็เจอฝนชุ่มฉ่ำเลยเนาะครับ เออ
ไล่สด
ครับ
ฝนตก
อันนี้ ช่องนี้เพิ่งหัดทำครับ เพิ่งหัดทำ
มาเป็นยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์ ครับช่องบ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel ยาวหน่อยแฟนเป็นคนตั้งให้ก็เลยยาวผมว่าผมก็บอกอยู่ครับ วันนี้ตลาดลุงพลแบบ โอเคแล้วครับฝน ลงเม็ด ฝนตกแดดออกนะครับ บ้านลุงพลครับอ่า สดชื่นแจ่มใสนะครับ แต่ฝนตกลุงพลไม่ได้กลัวฝนนะครับ <laughs> ลุงพล เพราะว่า
เยอะนะ
เวลามีจำกัด
ใช่คือหาไม่เห็น
ครับ อ่าลง
เมื่อกี้เนี่ยโคตรน้อยนะค่อยมาหา
อ่าถมที่ไปเรื่อยๆครับ
ออนไลน์อยู่
ไลฟ์สดอยู่ครับไม่ไม่ไม่สดครับช่องไหนครับผม
ช่องเมเดย์ค่ะ
เมเดครับฝากติดตามด้วยนะครับจากไหนครับผม
จากอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ
ที่ช่องไหนคะ
ผมบ้านกกอกเองครับบ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel ครับยาวหน่อย
อยู่แถวนี้เหรอคะ
ครับบ้านนี้เลยครับเพิ่งทำเพิ่งทำ
กำลังกำลังคิดอยู่ว่าอยากให้คนแถวนี้ทำอยู่
ครับ
ใช่
ฝากติดตามด้วยครับครับผมเพราะว่าผม
บ้านกกอกใช่ไหมคะ
ครับบ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel อ่า Channel ภาษาอังกฤษ ตัวใหญ่ครับครับผม
เดี๋ยวจะเข้าไป
ครับเข้าไปติดตามอยากรู้อะไรก็ถามได้ครับตัวไหนที่แบบบอกได้ผมก็จะบอกครับอันไหนที่เป็นเกี่ยวกับคดีก็เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่ครับโอเคครับผม นี่ครับ นั่นแจกแจกฟรีเพราะผมมาซีรีนะ บอก โอเคครับ สอง ลุงพลสั่งห้าร้อยรถเลยครับ
จ้าโทรมาบอก
วันนี้ลุงพลมาดูตลาดนะครับ ปรับปรุงพื้นที่ ครับ เอาดินมาลงฝนตก อ่า พอดีเลยดินแน่นเลยครับ เพราะว่า ลุงพลอำนวยความสะดวกให้ร้านค้าจะได้แบบค้าขายกัน แบบมีพื้นที่แบบวางสินค้าได้หลากหลายครับ เพิ่มมากขึ้น ครับเนี่ยอันนี้เนี่ยหลังนี้ก็จะออกครับ โอเคฮะ แล้วเอาเอาออกก่อนครับ ร้านจะได้รื้อออกก่อนแล้วค่อยถมดินแล้วก็ทำแบบเป็น มาตรฐานเลยครับเจจะลักษณะ
ไม่ชมน้องไม่แกคุกอัพเดอร์
ฮะ บัมปะ
อ่าเลอ
ฝากเนี่ยประลองไปเอ็ด
ฟังยังว่าช่องหนัง
โคตรอยู่ บ้านกกอ
ช่องหนัง บ้านกกอกเอาถิ่น
กอกภูหินเหล็กไฟชาแนล
บ้านกกอกภูหินเหล็กไฟ Channel
นี่ ของน้องเป้
ครับ
กดไลค์กดแชร์กดชับตะไคร้กดทุกสิ่งกดทุกอย่างที่เจ้าอยากกด
อันนึงแล้วก็ของป้าล่องก็ของป้าโถสามผืนละเก้าร้อยกันรวมมันนะ เออแล้วถ้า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 โอนมาแล้วถ้าโทรมาบอกด้วยเราเอาให้กับป้าล่อง
ปลา ปลาลอกเอ็ด โอเคครับเป็นช่องของบ้านกกอกเองนะครับเด้อเดี๋ยวเอาไปเอามาเอาไทยเดียวรถดินเดียวไปพูยมันไม่เหมือน
เขายัง อันเขาละมามืออื่นอยู่แล้วเขาห้าเฮ้ยเจ้าถือเฮ้ยเจ้าก้อนน่ะนะแล้วเขาละอันนั้นละมืออื่น
อ่า
ถือกะชิเรื่องเงินอีเวะบ่ได้เงินนะเจ้าสิให้บอก
ย่างย่างเขายังไม่ได้โอน
แน่เนาะ
มาโอนมาให้ลุงถิ่นนี่แต่ก็ลุงถิ่นจ่ายเธอก็ได้ดอก
อันคือละสามร้อยผ้ามีนะผ้ามีธรรมดา
เออ อ่ะ บ้างนะปลาลองเนี่ยมันกวนที่ลิเออ
นะ
เนี่ยนี่แหละ
เออเพราะเป็นซีละเลยอันเดียวเนอะกระดองห้าถุงไว้แล้ว
ปลาเด้อมาเด้อพี่น้องนะ <laughs>
กระดองห้าไว้แล้ว
ปลาลองเมืองเนี่ยอันคนถือกล้องแล้วเฮ้ยตาโลเออตาฝนแบบนี้ไหม โอ้ย
เออพ่อดูพ่อดูแล้วเออป้าลองนะเฮาจะ
จักละแพงเว้อแล้ว
แพงหมดทุกคน
ถอน
แพงเว้ออีลุงถ่าดิอยู่เฮือนบ่
น้องเป้แล้วมาเอา
ฮะ
มันกำลังถาม
เอาว่าไหนๆคือให้เลือกเสื้อผ้า
กำลังถาม
เออ เอานะครับแม่ค้าเสื้อผ้าก็สวยๆนะครับ เด้อ
หรือว่าเขา
เดี๋ยวเพิ่นสิสั่งสั่งเสื้อผ้า
เขายังไม่ได้โอนค่ะเขาเขาถามเดี๋ยวเพื่อเขาก็คุยกับแม่นะแม่อาชีพก่อนอ๋อ
ครับ เออ
แล้วเขาจะอันเขาถามเขาจะถามว่า
อันนี้ช่องไหนครับเนี่ย
ช่อง รัชนีค่ะ รัชนีงานผ้าค่ะ
ฮะ
รัชนี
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 เขาเขาก็ละห้าสิบเจ้าได้แล้ว
รัชนีอย่างนะ
รัชนีงานผ้า
โอเคครับ
ถ่ายไกลหลายเห็นตีนกา
เจ้าว่าแนวนี้
แล้วก็มีหุ่นจัก
กล้องผมถ่ายไกลกับผมเป็นอหย่าง ตามเนี่ยรถดินมาลงบ้านลุงพลครับผมเต็มที่เลยครับ อ่าสามวันสี่วันอัดเต็มที่เลยครับรถนี้ก็มาจากสกลนครนะครับ เอ่อรถเด่นอ่าแม็กส่วนแมคโครมาจาก เอ่อ อำเภอดงหลวงครับ ครับเนี่ยรถมาเต็มที่เลยครับ ขนาดฝนตกครับคนยังเยอะอยู่เลยครับ โอเค
ฝนตกจากแดดออก
ฝนตกด้วยแดดเนาะคนทำใจลำบากเนาะ
ฝนตกเดี๋ยวก็แดดออก
โอ้ตูมตามลงทุนมากค่ะ
อันนี้ช่องไหนครับ
ชื่อเสื้อลูก
ช่องลุงตุมตามครับ
อ๋อตุมตามโอเคครับ
มือเอออยู่
ครับ
เห็นเดี๋ยว
ฝากด้วย
ริมทาง
กดกด
นะครับ
หันเอิน
ให้อยู่
ขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ
ที่ทางนี่นะบอก
ที่ทางนี่ป้านั่น
ที่จริงก็กดเธอหมด
ยังไม่ได้เพ้ออยู่ตอนนี้นะพระยาละผ้ามือ
โอ้
เอาคุณหมออยู่นั่นเหรอคุณหมอ
หน้าขามาสะก่อนบ่นะเด้อ
คนโอ้ แกนวด
ครับอันนี้บรรยากาศ นี่ ป่าส้ม มีหม่ำนะครับ พอดีผมมาไม่ทันฝนตกมันก็เลย เจ๊ เขาก็เลยปิดไว้ก่อนครับฝนลงเม็ดครับ อันนี้อย่างก็หม่ำมาแต่บัวขาวครับ แซบแซบเด้อผู้ใดผ่านมากก็แวะมาอุดหนุนเพิ่นเด้อครับ เด้อ ครับสวัสดีครับ นี่มาเด้อนี่ อันนี้เจ๊บ้านไหนนะครับ
เจ๊บ้านกกอก
บ้านกกอกขายแล้วครับ
กกอกเดอะซีรีส์ค่ะ
กกอกเดอะซีรีส์ขายไปเลยเนาะนี่
ขายมากระบอกขายกล้วย
ขายมักกะบอก อืม
ขายปลาร้าหมดไปแล้วค่ะ
ขายปลาร้าหมดแล้วปลาร้าขายดีมากเลยครับ
ค่ะ
ของบ้านกกอกนะครับ
ปลาร้าตัวขายปลาร้าบองก็ขาย
เจ๊นี่ ดูหุ่นก็รู้นะครับ ว่าตุยนุยขนาดไหนครับ
อะไรอะไรก็อร่อยได้ของเจ๊น่ะ
กินแล้ว เอ่อของเจ๊อะไรก็อร่อยทุกอย่างเลยครับ
ค่ะปลาร้าก็อร่อยดูดูดู
ครับโอ้โห ดูคนนี่
ขาย
สวัสดีครับ
โคนค่ะ
ป้ามาเด้อนี่
ขายเห็ด ขายเฮ็ดเด้อมาเด้อ
นี่ นี่เฮ็ดโปะเด้อครับ เด้อ
ค่ะ
พี่น้องที่ไวซี่จะกินกับบินมาซื้อทั้งพีเลยนะครับ เด้อ <laughs> ครับครับ
มาเด้อมาเด้อ
มาเด้อเดี๋ยวเจ๊เราเลยสบายแท้เฮ็ดแล้วก็ไม่ได้ไปหาเองแม่ไปหามือนั่งขายอย่างเดียวเลย
เออ
อืมอยู่บ้านสบายใจที่สุดเลยนะอ้าว
ค่ะ
เอ็ดถุงตัวเลยนะ
ถุงละร้อยให้รถเธออยู่
โอเค ครับนั่นถุงละร้อยถูกใจเจ๊เขาลดให้ครับ นั่นโอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
แปดสิบบาทก็ขายค่ะพี่พีคือเดียวค่ะนี่ เอาโลด
ครับ โอเคนะครับ คลิปนี้จบแค่ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ